ท้ซ like. ้ายเชลซีทวิทไปวอล์กกับไปนิวเก้าเ็ฟิวมาบมีไซตออปลงขวาแล้าแม็กไปวอเคยกซ้ายที่ตกชาชาเบสเก้านี้ขวาดอกเตอร์สายห้าหกเจ็ดยวอรฮ อุยดเชาชาเซนี้คอเตอร์โหล่าห้าหกเด็ดสควอสล็อกแอลชาเซทวิทมาวอกดับเบิ้ลคิวบุ๊บุ๊ก้าวฮิา ล็อกเอลแเซทวิทตวอล์กแตเบคิวกาวนนีเลวมาร์ด V ไซด์หอบ K Y R อ a แบฮะวอลอกนีสไซด์อีกต่อแชช่าแบคฮะเจ็บนีอคอปเตอร์หลังตาหกเกสกคอตล็อกเอลแเซทวิทตวอล์กแต่ไคิว ก้าวหิ้วซ้ายมาร์สมีไซด์ฮอบเกย์วายแอลวขวาไปวอล์ฟมีอัพปุ้ยชดเชดชาแบทซาเด็บนี่คอมบ์เดย์หลังซาควอสล็อกแอล์บ้า,า,า,าชปุสซีทวิทมาวอล์ฟกับไม่คิวเสียงอยู่ไหน นิ้วสายตบฮ่า่าชัดเจาบ๊สียบมีขวาขอบเตอายห้เียสคบนอเอลฮึฮึบจะเซทวิตต์วางดับเบิลฮิวฮยฮุยเ้านิ้วมาวีไซด์ฮอบเก้าเสียบมีขวคอบเตอร์หลัง สก๊อตล็อกเอลเฉดเศฐวิทย์มาดับเบิลยิวจ้าฮิวมัดมีสายฮอปเอลเบนบอกมียกสายพิกตอ,อบปอรบและจ้าแบนสับเด็บมีขอบตัวซสาย